ปล่อยเขาไปสักคนเถอะนะ
ฉันทำงานอยู่
ฟังนะคุณพูดเรื่องพลิ้วไหวไปตามจังหวะคุณชอบเขาบรรเลงทำให้เหมือนคนรักแจ๊สหน่อยเธอขอร้อง
พริ้วไหวเหรอจี้มากที่นายพูดคำนี้ เอางี้นะ ผมจะถามข้อหนึ่ง
คำถามอะไร
คำถามเกี่ยวกับแจ๊สถ้าคุณตอบถูก เราจะไป คุณหายตัวไปนับแต่นี้
ถ้าผมรอดจากนี่คืนนี้บอกให้ผมจะไปให้ไกลแสนไกลเหมือนกับผมตายไปแล้ว มีอีกเรื่องหนึ่ง พวกค้าผงและตัวแทนที่นี่ฟิลิกซ์ บอกให้ บอกเขาว่าผมเสียใจบอกเขาว่า ผมจำเป็นต้องพูดตำรวจจะกันผมเป็นพยานผมถูกขู่บังคับถ้าผมไม่ทำตามผมต้องกลับเข้าคุกและผมเอ่อ ผมไม่อยากกลับไปที่นั่นอีก
ดี
ถามมาได้เลย
ไมล์สเรียนดนตรีที่ไหน
บอกให้ผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวไมล์ส
งั้นก็ตอบมา
โรงเรียนดนตรี เขาจบโรงเรียนดนตรีใช่ไหม
พ่อของเขาเป็นหมอฟันอยู่อีสเซนหลุยลงทุนในการเกษตรทำเงินได้เยอะเขาส่งไมล์เข้าจูริยาร์ดโรงเรียนสอนดนตรี นิวยอร์กปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
เยี่ยม
ไม่ถึงปีเขาก็หยุดเรียนไปหาชาลีพาร์เกอร์ที่ถนนห้าสิบสองผู้เคี่ยวกรำสอนเขาสามปีเต็มๆ